ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพร้อมคณะผู้บริหารอบจ.นครราชสีมามอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มให้กับพลตรีอรรถชัยรักษาศีลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นำไปส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยและพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาส่วนที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้า นครราชสีมาก็มีประชาชนนักเรียนและนักศึกษาทั้งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตต่อเนื่องจากปกติที่เคยบริจาคโลหิตเฉลี่ยวันละไม่เกินห้าสิบคนต่อวันช่วงสองวันที่ผ่านมาบริจาคกันมากกว่าสองร้อยคนต่อวัน มาต่อกันที่จังหวัดสิงห์บุรีก็มีข้าราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมบริจาคโลหิตซึ่งเดิมโครงการเติมรักด้วยหัวใจเติมน้ำใจให้โลหิตเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจากเหตุการณ์ความขัดแย้งของกัมพูชาทำให้ประชาชนในจังหวัดสิงห์บุรีเดินทางมาบริจาคโลหิตกันเพิ่มมากขึ้นนายโชติวุฒนาคมานุสรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ผู้แทนหนึ่งเดียวของจังหวัดสิงห์บุรีก็เดินทางมาบริจาคเลือดบอกว่ามาบริจาคเลือดเพื่อแสดงออกว่าต้องการให้กำลังใจทหารไทยและช่วยเหลือทหารหาญและประชาชนพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเลือดที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีได้รับมานั้นก็จะเก็บไว้ในคลังสำรองของโรงพยาบาลหากมีหน่วยงานใดร้องขอเป็นการด่วนทางโรงพยาบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุน นายจตุพรพรหมพันธ์กล่าวว่าเนื่องจากสถานการณ์การประทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาปัจจุบันทวีความรุนแรงมากขึ้นเวลานี้คนไทยควรรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเชื่อว่าคนไทยทุกคนทราบว่าต้นเหตุของปัญหาเกิดจากอะไรส่วนจะเกี่ยวข้องกับสองตระกูลหรือไม่ไม่ขอชี้นำส่วนกรณีที่มีหลายฝ่ายมองว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพลี่ยงพล้ำในการสื่อสารต่อเวทีโลกเป็นเหตุทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบส่วนตัวเชื่อว่าแต่ละคนมีภาระหน้าที่ของตัวเองซึ่งตัวเองนั้นรู้จักกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นอย่างดีทราบว่าลักษณะการทำงานยังไม่รอบคอบและอยู่ภายใต้การควบคุมสั่งการของบุคคลอื่นซึ่งต่างกับการบริหารงานของกัมพูชาที่สั่งการแบบเบ็ดเสร็จด้วยเพียงคนเดียวแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมมองว่าเป็นปัญหาระหว่างประเทศจึงต้องการที่จะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวส่งกำลังใจไปให้กองกำลังแนวหน้าต่อจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานของรัฐบาลก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่วันที่สองสิงหาคมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและภายในวันนั้นก็จะมีการส่งมอบสิ่งของให้กับกองทัพด้วย สถานการณ์บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีมีชาวกัมพูชาจำนวนมากเกือบ สามพัน คนทยอยรวมตัวกันเดินทางกลับประเทศหลังหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีออกคำสั่งพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวไทยและกัมพูชาที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศตัวเองโดยกำหนดให้สามารถผ่านแดนได้ระหว่าง เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาการรวมตัวของชาวกัมพูชาจำนวนมากนี้เป็นไปตามมาตรการปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนทางการค้าทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเพื่อควบคุมพื้นที่และรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์เหตุเกิดที่แยกไฟแดงโรงไม้ขีดถนนสุขุมวิทพัทยาหลังรับแจ้งรีบประสานกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเมืองพัทยาพร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยไปตรวจสอบพบรถยนต์เกิดเพลิงลุกไหม้จากฝากระโปรงรถมีกลุ่มควันพวยพุ่งคละคลุ้งไปทั่วถนนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้ถังสารเคมีฉีดสกัดใช้เวลาประมาณสิบนาทีเพลิงจึงสงบผู้ขับขี่อ้างว่าเป็นนายตำรวจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแต่ไม่ขอเปิดเผยชื่อพบเครื่องแบบข้าราชการตำรวจระดับสูงยศนายพันโชคดีที่เจ้าตัวหนีออกมาจากรถได้ทันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บและพยายามที่จะหลบหนีไม่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศหลักสูตรผู้นำวิทยาการการจัดการระดับสูงหรือท็อปวบสรุ่นที่หนึ่งคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์โดยดรมนตรีโสคติยานุรักษ์ผู้อำนวยการหลักสูตรผู้นำวิทยาการการจัดการระดับสูงหรือท็อปวบสกล่าวปาฐกถาพิเศษครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมอบรมหลักสูตรด้วยหลักสูตรนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดจากหลักสูตรวบสเดิมซึ่งมีการอบรมไปแล้วสิบสองรุ่นให้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นมีมุมมองกว้างไกลลึกยิ่งขึ้นอีกทั้งจะช่วยพัฒนาให้ผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นแปดสิบคนมีความเป็นมืออาชีพพัฒนาและปรับปรุงธุรกิจของตัวเองให้รับกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่เข้ารับการอบรมก็จะได้รับประกาศนียบัตรหลักสูตรผู้นำวิทยาการการจัดการระดับสูงด้วย นายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดงานเทศกาลทุเรียน จี ไอ ปากช่องเขาใหญ่ครั้งที่สี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมภายในงานมีการจัดบูธจำหน่ายทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆรวมทั้งผลไม้สดและแปรรูปและมีมุมบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้การประกวดทุเรียนจากสวนของสมาชิกและประมูลทุเรียนเพื่อเป็นกองทุนมอบให้กับโรงพยาบาลปากช่องนานาเพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้ป่วยโดยมีผู้เสนอให้ลูกละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทส่วนทุเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากสวนอัมพรมีการประมูลสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทและมีสวนผลไม้อีกหลายจุดที่สร้างความฮือฮาจากผู้เข้าร่วมงานอีกทั้งมีการมอบรางวัลและใบประกาศนียบัตรรับรองคุณภาพ จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วย นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการไต่สวนเสร็จสิ้นว่ามาฟังการไต่สวนพยานในกลุ่มแพทยสภาเดิมทราบว่ามีพยานหกปากแต่ศาลพิจารณาเห็นควรไต่สวนเพียงสามปากรู้สึกกังวลว่าหากแพทยสภามีอคติทางการเมืองหรือนำความเห็นทางการเมืองมาเกี่ยวข้องกับการเบิกความเชื่อว่าศักดิ์ศรีของแพทยสภาจะลดน้อยลงหรืออาจไม่หลงเหลือโดยรวมเห็นว่าสิ่งที่น่าสนใจของคดีนี้คือการให้การของแพทยสภาที่ยอมรับว่ามีอาการป่วยจริงส่วนการไต่สวนครั้งหน้าวันที่สามสิบกรกฎาคมก็ได้ยื่นพยานของจำเลยไป คือศาสตราจารย์เกียรติคุณวิษณุเครืองาม ซึ่งเป็นพยานประจักษ์ข้อเท็จจริงและมีส่วนรู้เห็นในการกลับมาและการรับตัวการส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจรวมถึงกระบวนการอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกทั้งการขอพระราชทานอภัยโทษขณะที่นายชาญชัยเผยว่านัดครั้งหน้าที่มีนายวิษณุเครืองามเข้าให้ข้อมูลกับศาลนั้นไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการพิจารณาลับเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างแรงซึ่งนายวิษณุอย่าได้สร้างเงื่อนไขเรื่องนี้เด็ดขาดถ้าหากจะมาให้ข้อมูลหรือนายทักษิณจะมีข้อตกลงอะไรก็ตามทั้งนี้ตนและพวกก็ไม่ได้ก้าวล่วงอำนาจของศาลเชื่อในกระบวนการยุติธรรมและเคารพศาลอยู่แล้วส่วนสัปดาห์หน้าที่นายวิษณุจะมาให้ข้อมูลกับศาลนั้นจะเป็นคุณหรือเป็นโทษอยู่ที่ศาลจะซักถามเรื่องอะไรไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต